มีรูปมีคลิปไวรัลตอนไปกราบอาจารย์สกลอาจจะคุ้นหน้าพี่เขาอยู่แล้วเพราะว่าเป็นนักพากย์ชื่อดัง
ครับ
แนะนำลูกหน่อยใส่เบอร์อะไรชื่ออะไรมาเรียนที่หมอนทองได้ยังไง
ครับ
ลูกย้ายมาโรงเรียนหมอนทองมาอยู่กับอาจารย์สกลเนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนของลูกไง
ลูกชายเบอร์14นะครับปัณวัฒน์พงษ์บุญยพัฒน์นะครับชาวตังกิ้ว ย้ายมาจากโรงเรียนเก่ามาอยู่ที่หมอนทองเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
นะครับย้ายเข้ามาก็อยู่กับอาจารย์สกลซึ่งตอนแรกโรงเรียนเก่าเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ กินหรูอยู่สบายอะแต่มันไม่มีความสุขครับก็เลยตัดสินใจบอกฝากอาจารย์หน่อยอาจารย์ครับผมฝากลูกชายคนหนึ่ง
ครับ
อาจารย์บอกว่าอะไรว่าตัว เอามาเลยถ้าลูกเองผ่านได้ จบจากข้าไปได้ลูกเองหัวใจกับร่างกายแข็งแกร่งแน่นอนตั้งแต่ปีที่แล้วก็ จนมาถึงวันนี้พี่ตู่มันเหลือเชื่อที่ลูกผมกลับมาเล่นฟุตบอลยังมีความสุขหลังจากที่ไม่มีความสุขเหมือนจะเลิกเล่นบอลไปแล้ว
ครับ ครับ
กลับมาเล่นกับอาจารย์แล้วก็ เนี่ยได้ชิงเจ็ดสีได้เหมือนฝันนะครับเอาเป็นว่าขอบคุณอาจารย์กับโรงเรียนหมอนทองครับ
ในทัวร์นาเมนต์เนี้ยแมตช์ไหนที่แบบประทับใจฟอร์มลูกตัวเองที่สุด
ครับ ลูกชาย แมตช์ที่แล้วที่ชนะสามสี
ครับ
ใช่ครับ6-3
โอเคยังไงก็ติดตามเชียร์
ครับ เชียร์ต่อ
ลูกชาย
ครับ
นะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีพี่ตู่ด้วยครับ